สวัสดีค่ะ เจนแคทนิดพีเจ คลิปนี้นะคะ เจนจะมาแนะนำวิธีการอัพมัตไทเดอลิกจากแพ็ค Club Selection ทีมชาติฮอลแลนด์กันนะคะ ขั้นตอนการอัพ ขั้นตอนแรกเราก็เข้าไปอัพเวลนักเตะให้ตันกันก่อนเลยค่ะ อัพเวลตันจะได้ point มาทั้งหมด สามสิบสี่ point นะคะ มาที่ Player Stat กันเลยค่ะ วิธีอัพมัตไทเดลิกให้มีค่าพลัง Overall สูงสุด คือ อัพความเร็วความอึด สี่ ลูกกลางอากาศการเข้าปะทะ ห้า การเล่นเกมรับ สิบสอง มัตไทเดลิกจะตันอยู่ที่ เก้าสิบห้า นำไปใส่ในทีมรวม boost ค่าพลังจะตันอยู่ที่ เก้าสิบแปด เดี๋ยวเจนเลื่อนให้ดูค่าพลังคร่าวๆเลยนะคะ อัพเลยค่ะ นำมาใส่ในทีมจะตันอยู่ที่ เก้าสิบแปด ก็ต่อเมื่อค่า play style ทีมรวมตัน หนึ่งร้อย นะคะ สำหรับคลิปนี้เจนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ หากเพื่อนๆชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องแคทนิดด้วยนะคะ บ๊ายบาย